สวัสดีทุกคนเราชื่อนาตาชา วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประวัติชีวิตที่เจอผีของเรา เรื่องที่หนึ่ง ผีใต้น้ำ ไม่รู้ว่ามันคือผีอะไรแต่เราเรียกผีใต้น้ำ เรานั้นเห็นบางอย่างคืบคลานอยู่ใต้น้ำ เราไปที่บึงละหาที่ว่าจะมาวิ่งมาตกปลา หลังจากนั้นก็เจอคนกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ เขาเรียกเรา นี่มาเล่นน้ำด้วยกันไหม แล้วเราถามแล้วเราบอกว่าทำไมลึกไหม เขาบอกว่าไม่ลึกเลย สบายออก ร้อนก็ร้อนอะไรอย่างนี้ พรุ่งนี้ก็บวชแล้วนะ เราก็บอกว่าไม่อะ พี่สาวไม่ให้เล่น เขาบอกว่าไม่เป็นไร ไม่มีจระเข้ ไม่ลึกหรอก แล้วหลังจากนั้นพอเราจะลงไป พี่สาวเราก็ได้ถามว่าจะลงไปไหน แล้วเราก็ถาม แล้ว แล้วเราก็บอกว่าจะลงไปเล่นน้ำกับคนที่อยู่ในน้ำมาชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่นะ ไม่ต้องเล่นเลย นั่นมันผี เมื่อเราได้ยินอย่างนั้นเราก็ตกใจมากๆ เราก็เลยขอพี่สาวขับรถหนีไปเลย จบแล้วทุกคน เรื่องที่สอง ผีซิ่งรถ เราไม่รู้จักมันหรอก แต่ที่จริง ตอนตอนกลางคืนนิดนึงแบบตอนหกโมงจะไปซื้อน้ำแข็งมา ผีตัวนั้นน่าจะเรียกว่าผีสกอย เพราะมันหน้าตาเหมือนสกอยมากเลย แบบไม่เห็นหน้าหรอกแต่พี่เสื้อมันเหมือนสกอยอะและหลังจากที่เราไปซื้อน้ำแข็งใช่ไหม เราก็หยุดอยู่ร้านร้านลูกชิ้น เราก็กินนั่งกินลูกชิ้นไปสักหน่อย หลังจากนั้นเราก็เจอมีคนแว้น แว้นเหมือนสกอยเลยหลังจากนั้นเขาก็แว้นไปด้วยความเร็ว แว้นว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 นไปมาไปมา แล้วหลังจากนั้นเขาก็หยุดบอกว่า น้องมาซิ่งด้วยกันไหม แล้วเราก็บอกว่าไม่อะหนูหนูขับรถไม่เป็น แล้วเขาบอกว่าขึ้นมากับพี่สิ พี่เป็นสกอยนะหนูชอบสกอยไหมบอกว่าหนูก็ชอบนะคะสกอยอ่ะเขาบอกว่ามาขึ้นรถกับพี่สิมาซิ่งด้วยกันสนุกสนานเลยนะว่าไม่เอาดีกว่า หลังจากนั้นพี่สาวเราก็บอกว่าเฮ้ยคุยกับใครอ่ะเสียงดังชัดฟังมากเลย แล้วแล้วพี่สาวเราก็บอกว่า แล้วแล้วทำไมถึง เอิมคุยกับคนไม่รู้จักล่ะ นี่ไงคนคนนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ไหนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีคนก็ไม่มีฮะ เราก็ตกใจมากๆว่าคืออะไร เขาบอกว่าพี่สาวเราบอกว่าไม่ต้องไปคุยกับคนคนที่ขับรถหรอกที่เห็นหน้าตาเหมือนสกอยนั่นน่ะ เขาคือคนที่โดนรถชน แล้วเขาเขาเขาเอ่อเสียเสียแฟนเขาไป เขาโกรธมากๆ เขาไม่ตาย แต่เขาเสียแฟน เขาเกลียดทุกอย่างที่ทำให้เขาโดนรถชน เขาก็เลยตายไปพร้อมกับแฟนเขา แล้วหลังจากนั้นเขาก็ชอบออกมาหลอกหลอนช่วงกลางคืน แล้วก็จบ มาดูเรื่องที่สามกัน เรื่องผีบ่อน้ำ แต่ก่อนบ้านเราไม่ใช่บ้าน เป็นที่ตักบ่อน้ำมันจะมีบ้านหลังเล็กไม้เล็กมากๆเลย แล้วซึ่งบ่อน้ำนั่นน่ะ เคยมีคนบอกว่าความเชื่อของเขาอ่ะ มีเด็กตกลงไปแล้วไม่มีทางขึ้น ซึ่งมีคนพยายามจะช่วยแล้วเมื่อช่วยได้ ก็เสียชีวิตก่อนที่จะก่อนที่จะช่วย หลังจากนั้นบ่อน้ำนั้นก็ทุบทิ้งไป เพราะว่าเขาได้ความเชื่อว่า เด็กที่ตายในบ่อน้ำมันมักจะขึ้นมาออกหลอกหลอนตอนกลางคืน มาต่อ อี พี สอง